สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ พวกคราบสกปรกต่างๆ เช่นน้ำมันเครื่อง พวกจาระบี ยางมะตอยหรือว่ายางกล้วยนะครับบางทีเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำความสะอาดออกได้หมดนะครับผมหรือบางทีก็อาจจะเปื้อนเสื้อผ้านะครับพวกเครื่องหนังหรือว่าเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในบ้านพลาสติกอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช็ดแล้วก็ยังมีคราบอย่างมือผมเนี่ยครับเปื้อนคราบจาระบีนะครับ ก็เช็ดออกได้ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็มีครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้นะครับอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ คือสเตคลีนนะครับ ซึ่งสเตคลีนเนี่ยก็เป็นครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์นะครับ ก็มีขายมานานแล้วนะครับ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะได้ซื้อมาเก็บเอาไว้เพื่อทำความสะอาด อุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะครับ ซึ่งก็สามารถขจัดคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ไม่สามารถจะขจัดออกได้หมดนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับผมพวกเครื่องหนังเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยนะครับผมที่เปื้อนคราบสกปรกเนี่ยก็เพียงแค่ ทาครีมให้ทั่วถึงนะครับ แล้วก็เช็ดด้วยผ้าหมาดๆก็ออกแล้วนะครับ ส่วน พวกเสื้อผ้าที่เปื้อนน้ำมันเครื่อง พวกจาระบีหมึกพิมพ์นะครับ ก็ทาบริเวณที่เปื้อนนะ แล้วก็ ขยี้ให้ ทั่วนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ15 นาที แล้วก็นำไปซักน้ำได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็ดที่มือผมเนี่ยนะครับ ผมพวกคราบจาระบีนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ผม ก็เอาครีมนะครับ ผม มาเช็ดให้ทั่วถึงนะครับ ผมนี่ เนี่ย แล้วเราก็ขยี้นะครับ ผม เราสังเกตเห็นว่า มันจะขจัดออกนะครับ ผม เนี่ยมันเริ่มออก เป็นครีมที่ ใช้ดีมากๆเลยนะครับ ผม ทำความสะอาดได้หลายอย่างเลยครับภาพพวกคราบยางมะตอยอะไรออกยากมากเลยนะครับ ก็ใช้ครีมพวกนี้นะครับ ผม เช็ดทำความสะอาดนะครับ ผม กระปุกละไม่กี่บาทเลยนะครับ ผม ลองเช็ดมือดู นี่แหละครับ เนี่ยออกแล้วครับผมเนี่ย มันออกง่ายนะครับ ผม คือเป็นครีมอเนกประสงค์นะครับ ผม เนี่ยเราเช็ดอย่างนี้แล้วก็ ถ้ายังไม่สะอาดดีก็ทาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ผม แล้วก็ เราก็ไปล้างน้ำด้วยสบู่ นะครับ หรือว่าด้วย น้ำยาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับผมเพื่อให้นิ้วมือของเราเนี่ยมันสะอาดอีกรอบหนึ่ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดที่ขจัดคราบไม่ออกนะครับ ออกยากติดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลอง ใช้สเตคลีนดูนะครับผมซื้อเก็บเอาไว้ใช้งานได้เลยนะครับ มีขายตามห้างร้านต่างๆนะครับ ตามที่ต่างๆก็มีขาย เยอะแยะนะครับ กระปุกเล็กกระปุกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองซื้อมาทำการ ใช้งานนะครับ แก้ไขปัญหาภายในบ้านได้ดีมากเลยนะครับครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์นะครับผม โอเคนะครับนี่ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ